BTS สุดจัดอีกแล้ว Permission to Dance ขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งในชาร์ต Billboard Hot หนึ่งร้อย โค่นแชมป์เจ็ดสัปดาห์ Butter สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้ช่อง Style NEWS ของเราจะมาพูดถึงหนุ่มวง BTS ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ ด้วยปัจจุบันนี้นะคะ ต้องยกให้วง BTS หรือบังทันโซยอนดันเป็นอย่างมาก แม้ว่าพวกเขาจะขยับตัวทำอะไร หรือมีผลงานไหนออกมานะคะ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จพลุแตกกันมาหลายเรื่อง เรื่องนี้ค่ะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอีกหนึ่งเรื่องสำหรับเพลง Permission to Dance นะคะของ BTS ขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งใน Billboard Chart หนึ่งร้อย โค่นแชมป์ BTS ของจริงค่ะหลังจากที่เพลง Butter นะคะขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งในชาร์ต Billboard Hot หนึ่งร้อย ถึงเจ็ดสัปดาห์ติดต่อกัน แล้วเพลง Permission to Dance นะคะได้ขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งแทนเพลง Butter เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมค่ะ Billboard ได้รายงานว่า Permission to Dance นะคะขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งในชาร์ต Billboard Hot หนึ่งร้อย ป้าย Billboard นะคะได้เขียนว่าหลังจากที่ได้มีการเปิดตัวในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด Permission to Dance ได้ สิบห้าจุดเก้า ล้านสตรีมในสหรัฐอเมริกา และ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านการแสดงนะคะของผลผู้ชมที่ออกอากาศทางวิทยุและขายได้ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน การดาวน์โหลด BTS ประสบความสำเร็จในอันดับที่หนึ่งของ Billboard Hot หนึ่งร้อย ในช่วง สิบ เดือนนะคะ สอง สัปดาห์ ถือว่า BTS นะคะเป็นวงแรกในประวัติศาสตร์ที่เดบิวต์นะคะในอันดับที่หนึ่งได้ถึง สี่ ครั้ง ที่มีการเปิดตัวนะคะเป็นอันดับที่หนึ่งอย่างน้อย สี่ ครั้งใน Billboard Hot หนึ่งร้อย ต่อจากอาริอานาแกรนเดค่ะ จัสตินบีเบอร์ เดรก BTS ค่ะเป็นวงแรกที่โค่นแชมป์บัลลังก์ตัวเองนะคะในอันดับที่หนึ่งใน Billboard Hot หนึ่งร้อย นับตั้งแต่เดรกนะคะทำได้ครั้งล่าสุดในปี สองพันสิบแปด หนุ่มวง BTS ค่ะเป็นกลุ่มที่ห้าในประวัติศาสตร์ของ Billboard ที่เข้ามาได้แทนที่ตำแหน่งตัวท็อปนะคะของ Billboard Hot หนึ่งร้อย และเป็นกลุ่มแรกค่ะที่ได้แทนที่การเดบิวต์อันดับที่หนึ่งของพวกเขาเองนะคะด้วยการเปิดตัวในอันดับที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง Permission to Dance นะคะเป็นเพลงที่ห้าของ BTS ที่ขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งใน Billboard Hot หนึ่งร้อย นะคะต่อจากเพลง Dynamite เพลง Savage Love เพลง Life Goes On และ Butter ค่ะ BTS ใช้เวลาเพียง สิบ เดือนกว่านะคะที่จะประสบความสำเร็จในการคว้าเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ ห้า เพลงด้วยกัน ซึ่งก็เป็นเวลาที่เร็วที่สุดนะคะนับตั้งแต่ไมเคิลแจ็กสันที่สามารถทำได้ภายใน เก้า เดือนนะคะในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ถึง แปดแปด ส่วนเพลง Butter ค่ะตกลงมาอยู่ในอันดับที่เจ็ดในชาร์ต Billboard Hot หนึ่งร้อย ซึ่งก็ถือว่าติดอันดับในสัปดาห์นี้ด้วยเช่นกันค่ะตามที่ชูก้าได้ทำนายไว้ก่อนหน้านี้นะคะใน video แกะกล่อง Butter ซี ดีซิงเกิลชูก้าได้กล่าวว่าเพลง Butter ยังจะคงอยู่ในอันดับต้นๆของชาร์ต Billboard Hot หนึ่งร้อย แล้วเพลง Butter ค่ะก็ติดอันดับต้นๆนะคะในสัปดาห์นี้ก็คือในอันดับที่เจ็ดและจะถูกแทนที่ด้วย Permission to Dance ของ BTS เช่นกันค่ะขอแสดงความยินดีกับหนุ่มวง BTS กับการประสบความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ